สีตาสวยมากทำทำผมที่ไหนคะ กูก็ช่างเอียนนี่แท้ ฮะ สรุปมึงสิย่องตาหรือมึงสิย่องผมเบิ้งขออนุญาตปักหมุดมัน สิปักหมุดมัน
รอเรนคือแมวเป้า อีโบกกูไล่มึงออกเด้อ
แหม
แมวเป้า
ตัวอะไรวะ
แมวเป้าคือแมวมันกินขาสั้นน่ารักน่ารักตาโตโต
เออได้
กูทำหน้าที่แทนมึงแล้วนะอีหนุ่ม แมวเป้าคือแมวขาสั้นน่ารัก
ไฟแขวนขอบโลงแม่สวยดี มึงมันเหี้ยนะ
โพสแบบตัวแม่โพสแบบตัวแม่
มึง มึงรู้จักไหมไฟมินิมอล
เออมึงไม่รู้จักหรออีดอกไฟมินิมอลอ่ะ
ไฟมินิมอลนี่
กูอยากให้กูอยากให้กูเห็นห้องมึงนะว่ามึงห้อยไฟยังสิแต่ของมึงแบบกระพริบได้คือโล่งอีดอกของพวกกูกระพริบมาได้เด้อ
อ่าอุ้ยหลวงพี่สับเวอร์ หลวงพี่สับเวอร์เจ้าค่ะ อ่ะหลวงพี่หันแล้วก็รูดซิปสิหันมาแล้วก็รูดซิปก่อนหลวงพี่ทำซิปมาให้ไม่ต้องม้วนไงหลวงพี่ง่ายๆถ้าม้วนมันจะทำลำบากค่ะหลวงพี่มีแบบแหกนิดนึงเพื่อความเซ็กซี่ในการออกบิน
เอ อ
นี่
สวยนะ
อ่ะ
เออสวยนะ เพื่อนเจ้าสาวไง ให้ชวนเพื่อนเจ้าสาวนะ
ไม่จ้างานบินจ้า สับจ้าโอ้ยหลวงพี่สับเบอร์ หลวงพี่ตัส ตัสหลวงพี่ตัสเบอร์หลวงพี่
ขอสามท่าโพส
ขอสามท่าโพสค่ะหลวงพี่ ขอสามท่าโพสค่ะหลวงพี่ เดี๋ยวเร็วจะออกพรรษาแล้วอ่ะเออหนึ่ง สอง สามบาร์ตัส
สวยไหมชุดใหม่
นี่ไง ตำนานใหม่
มึงชุด มึงเหมือนมากเลยอ่ะชุดน่ะ
ใช่ก็สั่งตัดแบบจึงตำนานใหม่นะคะไม่ใช่พระ
เฮ้ยแต่ชุดนี้สวยจริงว่ะ
ใช่เป็นพระอุ้มลิง ตำนานพระอุ้มลิงชะนีอุ้มอุ้ม
แมว
นี่ไงตำนานพระอุ้มลิง มันตลกมาก
ไอ้นม
ตำนานพระอุ้มลิง เนี่ยผีปอบทั้งภาคอีสานพระอุ้มหมาไม่ซี่อุ้มแมวแต่นี่คือ พระอุ้มพระอุ้มลิง
พัก โอ้ย
ถวายค่ะเวลาออกไปเดินเดินบิน
อ้าวรองเท้ากู เออรองเท้าเวอร์มากนี่นะคะ
นี่คือ ถวายนะคะถวายออกไปเดินบินนะคะออกไปเดินบินสับๆกับชุด สีส้ม
พัก ไปก่อน
ไปก่อนนะพี่หนุ่มมีเมียยังคะ มึงเบิ่งคอนแทคเลนส์ มึงเบิ่งวีก มึงเบิ่ง hairpiece หนามา มึงเบาเลยจังได
เลยวะก็เลยแอลแอลเสร็จปุ๊บเพื่อนก็จัดแจงกูก็ถามอีนี่นะว่า พี่น้องกับพี่น้องกันหรือเปล่าว่าฉันไม่อยากแย่งของใครนะนะเขาบอกว่าพี่น้องกันอ่าตกกลางคืนอีดอกก็พากูไปห้องพัก มึงห้องพักโหดมากเรื่องที่มันเป็น
ยังไง
long week มันใหญ่มันเป็น long week ใหญ่มาก
งาม ห้องพักโหด
หมูชมพู แต่กูก็ต้องแบบอ่ะโอเคหมู
อะไรนะ
มุ้งชมพู
มุงเป็นสีชมพูทางรีสอร์ท
แล้วมี
ข้างบนเป็นคิตตี้อันใหญ่
ห้องละห้าร้อย
แล้วมีไอเนี้ยอะไรนะผ้าผ้าผ้าเช็ดผ้าเช็ดตัวที่เขาพัดทำเป็นรูปหงส์อ่ะ
เออโอเค แล้ว ยุง ยุงกัดแบบยุงตัวเท่าแม่ไก่อะ มึง ยุงใหญ่แบบ
นึกภาพอ่ะนึกภาพอ่ะ
อยากเอาไปทำ เค เอฟ ซี ดอกยุงใหญ่มากตัวเท่าแม่ไก่อ่ะ มึงเขานั่งเคลียร์กันทะเลาะกันในห้องแล้วกูนั่งรออย่างเงี้ยริมริมเตียง
เขาเป็นผัวเมียกันเหรอ
เขาเป็นผัวเมียกันแต่เขาแต่เขาตอแหลกูว่าเป็นพี่น้องกัน
เขาเคลียร์กันเรื่องอะไร
กู
วิ
เธอว่าแก้มฉันแรงไหม
ผู้ชายอีก
สาธุอ่ะให้ให้ให้พรให้พรให้พรหน่อย
สาธุจ้า
ให้พรหน่อยค่ะ
กูต้องคืนแอบแต่งหญิงนะนี่ แรงมากนะ แรงมากนะอีดอกเนี่ย กูต้องคืนแอบแต่งหญิงเหรอคะที่เป็นข่าวใช่ไหมที่เป็นข่าวใช่ไหม อีกระเทย อีกระเทย
บ้านเหมือนกุฏิมาก
เออเหมือนมากเนี่ยมึงดูดิ
งง งงไปหมด
มึงดูดิอ่ะเนี่ย
เฮ้ยวิแขวนนะ
อ่ะแล้วเนี่ยอุ้ยแอบแต่งหญิงเวอร์อีดอกแอบแต่งหญิงอีกแล้วว่ะ มึง นิมนต์ลงบัดเดี๋ยวนี้ กูจะแจ้ง กูจะแจ้งสำนักสงฆ์
เมื่อกี้ถวายแล้วลาแล้วเหรอ ลาของไปแดกกันเองเหรออีดอก ฮะ ดอกลาของไปแดกกันเองนะ
หนูได้ซื้อ หนูจะถวายผ้าไตร วันนี้หนูจะมาถวายผ้าไตรหนูและคณะเพื่อนๆนะเจ้าคะ หนูและคณะเพื่อนๆจะได้มาถวายผ้าไตร
โอ๊ย
ขอให้หลวงพี่งดงามสับๆเหมือนนางวิสาขานะเจ้าคะ
เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
เออ จึงมากเจ้าค่ะ
จีวรใหม่เหรอเจ้าคะ
จึงมากเจ้าค่ะพระไตรนะพระอะไรนะเขาเรียก
เข้าใจครับ
ผ้าอาบน้ำผ้าอะไรนะ
พัก
ผ้า
เออผ้าอาบน้ำ
เออผ้าอะไรนะ
เออยังไม่ได้ลองเลยเดี๋ยวลองเลย
เออผ้าอาบน้ำฝนนะจ๊ะนี่ อ่าอุ้ยหลวงพี่สับเวอร์ หลวงพี่สับเวอร์เจ้าค่ะ อ่ะหลวงพี่หันแล้วก็รูดซิปสิหันมาแล้วก็รูดซิปก่อนหลวงพี่ทำซิปมาให้ไม่ต้องม้วนไงหลวงพี่ง่ายๆถ้าม้วนมันจะทำลำบากค่ะหลวงพี่มีแบบแหกนิดนึงเพื่อความเซ็กซี่ในการออกบิน
เออ
นี่
สวยนะ
อ่ะ
เออสวยนะ
เพื่อนเจ้าสาวไง
เออ
ให้ชวนเพื่อนเจ้าสาวนะ
ไม่จ้างานบินจ้า สับจ้าโอ้ยหลวงพี่สับเบอร์ หลวงพี่ตัส ตัสหลวงพี่ตัสเบอร์หลวงพี่
ขอสามท่าโพส
ขอสามท่าโพสค่ะหลวงพี่
ท่าโพส
ขอสามท่าโพสค่ะหลวงพี่ เดี๋ยวเร็วจะออกพรรษาแล้วอ่ะเออหนึ่ง สอง สามบาร์ตัส